เบลล่าโซ
คือทั้งทั้งหาดนี่เป็นฝรั่งล้วน
มีเรานี่แหละ
ใช่
ที่เป็นคนไทยแล้วก็
เป็นเอเชีย
แล้วดูแบบแต่งตัวหลุดธีมด้วยสุดๆเลย
ตัวผิดแปลกด้วย
หลังออกจากหาดกะรน เราก็ไปถ่ายรูปเล่นกันต่อที่หาดกะตะ ซึ่งอยู่ทางใต้ของหาดกะรน สองหาดเนี้ยอยู่ใกล้กันมากๆมีเพียงเนินเขาเล็กๆคั่นเอาไว้เท่านั้นเอง
บรรยากาศก็ไม่เหมือนประเทศไทยอีกแล้ว
ตอนที่ขับรถจากหาดกะรนมาที่หาดกะตะเนี่ย พวกเราก็ได้ขับผ่านสนามมินิกอล์ฟซึ่งเบลกับแพรวาบอกว่าอยากมาลองเล่นดู ผมกับเพื่อนก็เลยตามๆมาด้วย เห็นน้องอยากเล่นก็ลองดู ก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำอะเนาะ
ก่อนนี่นะคะ
ก้า
โอ้ย โดนอีกละ ไปค่ะ
อยู่ข้างล่างข้างบนอ่ะ
ไม่เขาบอกอยู่ในโซนโรงแรม
เราก็กำลังจะไปมินิกอล์ฟกันนะคะ
ใช่ ไหนวะตรงมานิดเดียวอ่ะนั่นน่ะน่าจะตรงนั้นปะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สว่างไหมครับ
นี่เบลเราคู่กันใช่ไหม
ใช่พี่ หนูร้อยแปดสิบบาท เพราะยังเด็กอยู่ อืมหนูด้วย
อืม สวัสดีครับคุณมาพบกับรายการของฝาก นักรบนะฮะโดยผมสวัสดีครับผมโปกันครับผมโปกันชุนทวัฒน์กับแคดดี้ส่วนตัวสาวสวยของผมครับผมน้องเบลครับผมวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับผมในรายการของฝากนักรบวันนี้นะฮะก็มีโปรไมเคิลศิรชัดเจนถาวรครับ กับแคดดี้สาวสวยของเขาน้องแพรวานิชาพัฒน์ครับวันนี้เราจะมาแข่งกันง่ายๆครับสิบแปดหลุมมินิกอล์ฟไม่ยากครับไม่ยากกฎวันนี้ที่เราจะเล่นนะครับเราจะเล่นแบบว่าสลับกันครับ
ครับผม
ผมตีลูกหนึ่งปั้งน้องเบลตี
อืม
ปัง
ผมตีน้องเบลตีจนกว่าจะลงครับผมนับจำนวนพัตต์ ใครได้จำนวนพัตต์ตอนสุดท้ายแล้วน้อยที่สุดทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะพร้อมยังครับพร้อมยังพร้อมยังไปยัง
ปังแห่งกรรม
พร้อมค่ะไปค่ะ
ปาค่ะ
เราไปเจอกันในสนามเลยครับผม
เออแคดดี้คุณนี่ถือไม้กอล์ฟได้เป็นอาวุธมากเลยนะฮะ
แน่นอนนะครับเพราะว่าเราอยู่ในรายการของฝากนักรบครับ
ครับผม
ไปค่ะ
ก็เริ่มที่ทีมของคุณกันก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ
คุณไปก่อนเลย
ชิมรางไปเลยค่ะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนเอาเอาขาหลบให้หมดครับเพราะผมได้ได้เล็งตำแหน่งตกกระทบของลูกไว้แล้วนะฮะดูนะครับผมเนี่ยฝึกมาทั้งชีวิตแล้ว
ผม กับ
โอ้ มันต้องมันต้องเชสก่อนมันต้องเทสก่อน
มันมันเป็นกีฬาที่อันตรายมากเลยนะครับผม
ครับ
ไปแล้วโอ้โห โอ้โห ห่างจากจุดพัดไปประมาณสามเมตร
น้องเบลตายน้องเบลแล้ว
ค่ะพี่
มันเป็นท่าทางที่โอ้โหพัดไปด้วยแรงเฉื่อยนะฮะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องน้องลืมน้องน้องลืมกินข้าวเหรอเดี๋ยวตาพี่เอง
เบอร์ดี้เลย นั่นสิ
โอ้โหจ้าโคตรใหญ่เลย
เดี๋ยวพี่เอง
โอ้โห
โอ้
เกือบไปดาวอังคาร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกลับมาที่เดิมสิเบลต้องจบจบสกอร์แล้วเราจะใส่สกอร์ตรงเนี้ย
แปะ
พลาดแน่เลยว่ะ
เอ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เร็วๆมันเงื้อแล้ว
ว้า
โห
ว
โอ้โห
ฮัทโช
นี่มันลูกเดียวถึงนี่เลยอะ
ไม่เบาเลยว่ะ
น่า พาว่ะ
ลองยังสวยงาม
เนาะ
อะไรพี่หลุมหน้าแล้วอุ้ย
หนึ่งหนึ่ง
หลุมแรกทำเป็น
เราเขียน
ค่ะ
ดีใจ
เราเขียน
สังเกตนะฮะนี่มันก็เป็นรูปวงกลมอย่างนี้นะ
ค่ะเป็นโค้ง
ใช่แต่มันมีรูพิเศษให้เราอยู่ถ้าตีรูเนี้ยอาจจะโฮอินวันเลย
โอ้โห โอ้โห
ยา
กระเด็นกลับมาแย่กว่าเดิม เดี๋ยว
เบลเบลเบลพี่ว่ามันหน้าไม้น่าน่าจะต้องตั้งลงอย่างนี้
น้อง
เออเอองั้นน่าจะน่าจะดีกว่านะ
ยายาเอา
ดูมีความหวังกับคุณอีกนะฮะ
ไปครับ
โอ้โห
ไปครับผมไปครับผมไปครับผม Yes
You see me? You see me? You see?
ผมจะลองดูนะฮะ โอ้ยโอ้ยตูดตูด
เห็นไหมครับผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วครับอืม
เฮ้ยลองดูเปล่า
มันต้องเอามือโยนอ่ะอย่างนั้นนะ
เนี่ยลองดูก่อนก็ได้แพ้อาตีเล่นรอ
ต้องชื่นชมแคดดี้สาวสวยแพรวานะที่ทำได้ดีแต่ว่า
โอ้ไม่ได้ครั้งเดียว
เกมก็เป็นเกมครับเพราะเมื่อกี้คุณไมเคิลตีมาตรงนี้แล้วครับ
ครับผม
เราจะไม่ให้การโกงเกิดขึ้นในเกมของผม
กะกะ
ค่ะแคนเซิล
ครับผม
ต่อเลยก้า
อืมมันมันมันตีซวบเดียวลงหลุมเลยเมื่อกี้มันตีซวบเดียวเลย
เฮ้ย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 
ห้าสองอยู่ดีพี่
โอ้ ก็เราก็เขียนไปว่าตีไปคนละทีก็ ปาด โอ้
เอ้ยคืออะไรวะเดี๋ยว
โอ้โห
ค่ะ
บ้า ที่นี่ยากจังเลยเนาะ
อืมยากยาก
ตีตั้งสองทีเนี่ยถึงลง
คือเล่นอย่างนี้มันไม่ท้าทาย
ครับ
จะขอเปลี่ยนกฎเป็นใครตี ตีเร็ว
ตีเร็ว
ใครจบก่อนได้ลบสิบแต้ม
โอ้ Amazing มาก
เริ่มเลยนะ
เฮ้ยเริ่มเลยเหรอ
ไป
เนี่ยเล่นเร็วๆเนี่ยผมเก่ง
เอาเอา เอา Hole in one แบบแกร็บนะฮะ
เดี๋ยวรู้ไหม เขียนมาเบลมามา
เอาเองเอาเองเอาเอง
เฮ้ยสองงูสองเท่านั้น
ไม่มีการโกงเกิดขึ้นทั้งนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งมาแล้วลงมาได้ยังไง อ้าวเบลเบลโอ้ได้แล้วโอ้สุดยอดเบลสุดยอดไปโอ้โอ้โอ้ นี่ไม้เดียว
มันไปไหนวะเนี่ย
ไปไหนวะ หูลงเลยโอ้
โอ้
เฮ้ยหลุมสุดท้ายเหรอหลุมสุดท้าย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไม้เดียวจริงว่ะ จบแล้ว จบแล้ว บวกหนึ่ง
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดห้าสิบแปดลบสิบเพราะเราได้คะแนนตีจบก่อนนะฮะ
เฮ้ยไม่มีครับไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะบวกสามบวกสามหนึ่ง
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
เฮ้ย ก็เห็นแล้วนะฮะว่าใครชนะ
อือหือห้าสิบแปดกับห้าสิบเจ็ด
ไปอย่างสวยงาม
ไปกินข้าวกันเถอะ
หิวแล้ว เดี๋ยวไปจุดชมวิวไม่ทัน
นั่นสิเดินทางไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเมพ
แหลมพรมเทพเมฟ
เมฟ
เมฟ
ไปเมฟเลย
เราไปเมฟ
ไปเมฟก่อน
เราไปเมฟก่อน
แหลมพรหมเมพที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แหลมพรหมเทพนะครับอ้าวงงสิครับงงจริงๆแล้วแหลมพรหมเมพที่พวกเราเรียกกันเนี่ยมันหมายถึงจุดชมวิวที่สถานีพลังงานทดแทนพรหมเทพซึ่งเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของภูเก็ตเลย แต่ยังไม่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่